Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ The Author of Life พระเจ้าผู้ทรงลิขิตชีวิต วันที่หนึ่ง เดจาวู ในเยเรมีบทที่หนึ่งข้อที่ห้า เราได้รู้จักเจ้าก่อนที่เราได้ก่อร่างตัวเจ้าขึ้นในครรภ์ และก่อนที่เจ้าคลอดจากครรภ์ เราก็ได้กำหนดตัวเจ้าไว้ เราได้แต่งตั้งเจ้าเป็นผู้เผยพระวจนะแก่บรรดาประชาชาติ เราต่างล้วนเคยมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ฉันรู้สึกเหมือนเคยผ่านเหตุการณ์นี้มาก่อน เรื่องราวของพระเยซูเองก็ทำงานในใจของเราไม่ต่างกัน ก่อนที่รากฐานของโลกจะถูกสร้างขึ้น พระเจ้าทรงรู้จักเราแล้ว ก่อนที่เราจะเกิดมาบนโลก พระเจ้าก็ทรงรู้จักชื่อของเราแล้ว พระองค์ทรงถักทอเราขึ้นในครรภ์ของมารดา ไม่เพียงแค่นั้น แต่พระองค์ยังทรงสลักเรื่องราวของพระเยซูลงในหัวใจของเราไว้ก่อนแล้ว และเมื่อเราได้ยินเรื่องราวและข่าวประเสริฐของพระองค์ เราจึงรู้สึกเชื่อมต่อเหมือนกับเหตุการณ์เดจาวู หรือความทรงจำในวัยเด็กอันแสนเลือนราง หัวใจของเราที่ได้รับถ้อยคำของพระเยซู บัดนี้ได้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลไม่ได้สติแล้ว แล้วสำหรับผู้คนที่ไม่ได้เปิดใจรับเอาข่าวประเสริฐล่ะ นั่นหมายความว่าถ้อยคำและเรื่องราวของพระเยซูไม่ได้ถูกสลักไว้ในหัวใจของพวกเขาหรือ พระคัมภีร์เขียนไว้อย่างชัดเจนว่า พระวจนะของพระเจ้าได้รับการสลักไว้ในจิตใจของมนุษย์ทุกคน ในโรมบทที่สองข้อที่สิบห้าบอกเราว่า เขาแสดงให้เห็นว่าหลักความประพฤติที่เป็นไปตามธรรมบัญญัติ นั้นมีจารึกอยู่ในจิตใจของเขา และมโนธรรมก็เป็นพยานของเขาด้วย ความคิดขัดแย้งต่างๆของเขานั่นแหละ จะกล่าวโทษตัวเขา หรืออาจจะแก้ตัวให้ก็ได้ ไม่ว่าบุคคลที่ปฏิเสธข่าวประเสริฐนั้นจะยอมรับหรือไม่ แต่มโนธรรมและจิตสำนึกของพวกเขา ก็ได้รับการเป็นพยานเรียบร้อยแล้ว ความคิดของพวกเขาที่มีต่อศาสนาคริสต์อาจมีชัยเหนือการยอมรับในข่าวประเสริฐ หัวใจของพวกเขาอาจแข็งกระด้างและจิตใจของพวกเขาก็ด้านชา ในหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อที่สอง การน่าซื่อใจคดของคนที่พูดโกหก คือทำไปทางรู้ๆเหมือนอย่างกับเอาเหล็กแดงนาบลงไปบนจิตสำนึกผิดชอบของเขา แต่อย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้เสมอ คือไม่มีใครที่เคยได้ยินเรื่องราวของพระเยซูแล้วจะลืมเรื่องของพระองค์ไปได้ ไม่ว่าพวกเขาจะปฏิเสธหรือไม่สนใจ แต่เรื่องของพระองค์จะยังตกอยู่ในหัวใจของพวกเขาเสมอ เช่นเดียวกับเรื่องของเดจาวู หรือบทสนทนาถึงความทรงจำในอดีตอันเลือนราง พระกิตติคุณของพระเยซูที่ถูกประกาศออกไป จะทำงานบางอย่างในจิตสำนึกของผู้คน อย่างมิอาจย้อนคืนได้เสมอ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ ลองใช้เวลาสักครู่เพื่อใคร่ครวญพระธรรมโรมบทที่สองข้อที่สิบห้า จำไว้ว่าพระเจ้าทรงได้สลักพระคำของพระองค์ ไว้ในหัวใจของทุกคนที่เราได้พบเจอทุกวันนี้เช่นกัน ในโรมบทที่สองข้อที่สิบห้า เขาแสดงให้เห็นว่าหลักความประพฤติที่เป็นตามธรรมบัญญัตินั้นมีจารึกอยู่ในจิตใจของเขาและมโนธรรมก็เป็นพยานของเขาด้วย ความคิดขัดแย้งต่างๆของเขานั่นแหละ จะกล่าวโทษตัวเขา หรืออาจจะแก้ตัวให้ก็ได้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์ผู้สร้างเราขึ้นด้วยความรัก ผู้ทรงมีเราในพระทัยตั้งแต่เริ่มต้นแผนการแห่งการทรงสร้าง เราขอบคุณที่วันนี้ ไม่มีสิ่งใดที่อยู่นอกเหนือน้ำพระทัยของพระองค์เลย ขอทรงนำเราให้ได้เชื่อและวางใจ ในการงานของพระองค์ เมื่อเราประกาศความรักและข่าวดีเรื่องพระองค์ ขออย่าให้เราพึ่งพากำลังของเราเอง ให้เราฝากความกังวลใจและการตอบสนองของผู้คนรอบข้าง ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน